นี่มันพี่สายฟ้าใส่วิกชัดๆ น้องแอบิเกลลูกสาวชมพู่อารยาทายาทหมื่นล้าน ถอดแบบพี่สายฟ้ามาเป๊ะ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้วสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของซุปตาตัวแม่แถวหน้าของวงการบันเทิง ชมพู่อารยาและสามีหนุ่มหล่อนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตและด้วยความที่น้องแอบิเกลมีหน้าตาน่ารักน่าชัง ปากนิดจมูกหน่อยทำเอาแฟนๆตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งแต่ละครั้งที่แม่ชมออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ ได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ล่าสุด IG มอสโซมี ได้ออกมาโพสต์ภาพน้องแอบิเกล ที่ยิ่งโตยิ่งเหมือนพี่สายฟ้าใส่วิกชัดๆ ถอดแบบกันมาเป๊ะ โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อยู่กับเจ๊ #แอบิเกล ลูกแม่ชมพ่อน็อต งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับ อดใจไม่ไหวเข้ามากดไลค์ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมาย